ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FANSHIP
ตอนนี้เราอยู่กันที่
พัทยา พัทยา
Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun ray. Darling, I got my trust issues. Warning you stay away. If we meet at the rendezvous, take me away, sun ray.
สวัสดีครับ วันนี้จะเป็นการที่เราพา บี วาย ดี Seal เราออกต่างจังหวัดครั้งแรก
และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ ไปตะลุยทริปกับเราที่สัตหีบหรือว่าพัทยานั่นเอง
ใช่ จะเป็นมินิทัวร์นะ คือเราจะมีไปดำน้ำตกปลาแล้วก็ไปชมทะเลแหวกด้วย
ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทริปกันเลย
ลุย มาถึงสัตหีบกันแล้วครับ เดี๋ยวนี้เรากำลังรอขึ้นเรือ
คือขนาดยังไม่ได้ขึ้นเรือ คือวิวสวยมาก ก็คือแบบไม่ต้องข้ามเกาะไม่รู้เลยว่าใกล้กรุงเทพทะเลสวยขนาดนี้ โอ้ my god
ทะเลสัตหีบนะสวยสวยกว่าตรงพัทยาเยอะเลยเนาะ
อืมไปครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าทริปนี้เราไม่ได้มากันสองคนนะคะ เรามีเพื่อนร่วมทริปอีกเพียบ
นี่ครับเรามาทริปเรือนี้กับกวินโบ๊ทก็คือเราได้มาในราคา หก คนเนี่ย ห้าพันห้าร้อย บาท แต่เรามากัน เจ็ด คน คนที่เจ็ด
อืม
ก็บวกไปอีก เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับผม
จริงๆมาแปดคนเลยเป็นราคา เจ็ดพัน บาท
ทริปนี้เราก็มากันทั้งหมด แปด คน โอ้กระจัดกระจายหน่อย
เนี่ยชูรี่รอดูอยู่
เออ เมื่อกี้เหมือนถามว่ามีใครกลัวกล้องไหมเปิดกล้องปุ๊บไม่มีใครพูดเลยเลย ชีวิตนี้เราจะปลอดภัยด้วย <laughs> ขอบคุณครับ สบายใจขึ้นเยอะ
What I want you got, and it might be hard to handle. Like a flame that burns a candle. The candle feeds the flame. Oh yeah, what I got, a full stock of thoughts and dreams will scatter when they pull my
วันนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ทะเลแหวกจ้ะ นี่นะครับทะเลแหวกมันก็ต้องพึ่งโชคนิดนึงว่าช่วงไหนมันจะแหวกให้เราได้เดินได้หรือเปล่า
แต่คือตรงที่มันแหวกอะถ้าเป็นที่กระบี่อะมันจะเป็นสันทรายแต่ว่าที่เนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆแบบ เป็นหินหินนะคะอืมแต่ว่าก็สวยอะคือแบบน้ำใสแบบใสมากๆน่าจะเพราะว่าเรามาหน้าร้อนด้วย
สวย ใช่วันนี้ฟ้าเปิดมากครับแดดลงมา แล้วก็เดินได้สบายเลย
สถานีถัดไปนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะมาตกปลากัน
อันนี้เขามีเบ็ดให้ถึงสี่คันนะทุกคนกำลังโยนเบ็ดกันตกปลากันอย่างดีเลย
เตรียมตัวอิ่มกันได้เลย
ทำไมเบ็ดมึงยาวจังวะ หมุนมาตั้งนานแล้วไม่เสร็จสักที เรียบร้อยปลาตัวแรกยังไม่มาเลยตอนนี้หวังว่าจะได้กินซาชิมิกันเนาะ
สงสัยจะได้กินอันที่พี่เขาเตรียมให้แล้วล่ะ
<laughs> ปลาตัวแรกของเรา
เฮ้ยขอทางาน
สุดยอดมากเอ้ยตัวใหญ่อะเนี่ย ตกมาสิบนาที ไม่มีสักตัวว้ายได้แล้ว
เนอะเห็นหนูด้วย
เก่งมาก
ว้าว
โอเคครับจังหวะต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดำน้ำดูปะการังกันจ้า
ทุกคนคือจะบอกว่าสัตหีบอะคือน้ำใสมากนี่คือครั้งแรกที่มาสัตหีบนะแต่คือแบบใสแบบใสมาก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 คือเห็นโขดหินตรงแบบตามอืม
ตรงเนี้ยเออ คือวันเนี้ยฟ้ามันเปิดด้วยน้ำมันก็เลยใส
ไปครับแต่เราไปกันเลยลงน้ำจ้า
ลุย
深夜東京の六畳半、夢を見てた。ああ、明かりの灯らない蛍光灯、明日に起きてる天王城に計画性打ち明けて
ดูทะเลอันไกลโพ้น ลุย
いなくなんないよね。ここには誰もいない、ここには誰もいないから。
น้ำที่นี่สวยมาก
ああ、ここに救いはないよ。ああ、早く行っておいで。
รีวิวตามจริงโอ้ยดูมาเยอะดูมาเยอะ
เฮ้ยไม่มีกลิ่นคาวเลย
หรอ เออว่ะ อืมอร่อยนะปลาไทย อร่อยว่ะปลาที่เราตกกันโคตรอร่อยเลยพี่
เฮ้ย
เราไปตกหอยได้เมื่อไหร่วะเนี่ย
อร่อยนะต้องกินอันนี้
อร่อยว่ะ กลับมาถึงฝั่งแล้วเราก็อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วจ้า
มาทากันแดดกันอีกรอบนึงนะคะอาบน้ำเสร็จแล้ว no spon นะแต่ดีมากเลยอ่ะดูดิหน้าพี่เฟิร์สยังขาวจั๊วอยู่เลยขนาดไปตากแดดมาขนาดนั้นอะ
วันนี้แดดแรงมากคือทัวร์ของเราอ่ะเขามีที่อาบน้ำให้ด้วยรวมทุกอย่างเลยดำน้ำตกปลา
แต่ว่าที่อาบน้ำมาต้องเอาพวกแบบสบู่อะไรอย่างงี้มาเองนะทุกคนแล้วก็เอาผ้าขนหนูเอออะไรอย่างงี้มาเอง
ตอนนี้รอทุกคนอาบน้ำกันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตลาดกัน
ใช่เดี๋ยวเราจะไปซื้อพวกกุ้งพวกหมึกอะไรอย่างงี้นะคะเอาไว้ ย่างกินตอนเย็นเนาะ
อืม และเราก็มาถึงตลาดแสมสารกันเรียบร้อยแล้วจ้าเราก็มาหาซื้ออาหารซีฟู้ดแล้วคืนนี้เราจะทำปาร์ตี้ซีฟู้ดเผากัน โอเคไปดูกันครับว่าเราจะได้อะไรไปบ้าง
ไหน
นี่แค่ซีฟู้ดครับ เหลือหมูกับไก่อีก กินกี่วันเนี่ย
ที่พูลวิลล่านี้นะครับจะเป็นพูลวิลล่าแบบ สอง ชั้น มีสระว่ายน้ำ มีสไลเดอร์ และในตัวบ้านก็มีโต๊ะแทงสนุกให้ด้วย
ภายในตัวพูลวิลล่านะคะ เขามาด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน และมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องน้ำ มีทั้งครัวในครัวนอกนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ให้ มีเตาย่างให้ด้วยนะคะ เผื่อใครอยากจะมาทำบาร์บีคิวกิน
และก็สามารถเข้าพักได้สูงสุดถึง สิบ คน
ถึงเวลาทำอาหาร
นี่เมนูอะไรจ๊ะ
อันนี้คือหอยแมลงภู่นึ่งครับ
แล้วน้องจะทำเมนูอะไรต่อ
หั่นผักหั่นหมู
It's bad bitch o'clock, yeah, it's thick thirty. I've been through a lot.
สวัสดีครับน้อง คราวนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ย่างปลาหมึกครับ
เฮ้ย มีประสบการณ์กี่ปีเนี่ย
สิบเอ็ดปีครับ
อุ้ยสิบเอ็ดปีในการย่างปลาหมึก
กูขอโทษ
เฮ้ย น้อง มีประสบการณ์ย่างปลาหมึกมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ครับพี่ สิบเอ็ดปีแล้วครับพี่
สิบเอ็ดปีในการย่างปลาหมึก
การเต้นครับพี่
เราก็ทำอาหารกันเสร็จแล้วครับ เริ่มทำตั้งแต่หกโมงตอนนี้
สามทุ่มครึ่ง
สามโมงครึ่งโอเค เราต้องไปกินก่อนแล้วครับ
ไม่ ไฮ
Good morning เช้าวันที่สองครับ เดี๋ยววันนี้จะเป็นวันแห่งคาเฟ่
วันนี้นะคะ plan ของเราอ่ะก็คือไปทั้งหมดสองคาเฟ่ มีมองช้างคาเฟ่กับอีกอันหนึ่งอ่ะไม่แน่ใจนะว่ามันชื่อ The Glass House หรือเปล่า เดี๋ยวจะไปขึ้นให้อีกรอบหนึ่ง
ติ้งเราจะมีตอนเย็นก็อาจจะไปเขาเรียกว่าอะไรหาดลับ
อืม
ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวในตัวเมืองพัทยาจริงๆนะครับ
เดี๋ยวว้าวไปอีกทีหนึ่งที่มองช้างคาเฟ่กันค่ะ On the way to มองช้างคาเฟ่นะคะ กินข้าวกันเสร็จแล้วคือว่าถ้าเกิดว่าใครจะมาพักไอ้พูลวิลล่าตามนะคะ เขาว่ามีร้านข้าวอยู่ข้างหน้า อร่อยไหม
อร่อย กุ้งเด็ดมาก
ก็ราคาโอเคแล้วก็ข้าวก็โอเคด้วยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปโผล่ที่มองช้างคาเฟ่กัน มาถึงที่มองช้างคาเฟ่กันแล้วนะคะ คือเพิ่งรู้ว่าในคาเฟ่อะมีที่ให้ไหว้พระพิฆเนศด้วยเพราะอะไร คือเป็นคาเฟ่ช้างก็เลยมีพระพิฆเนศให้ไหว้ ถูกต้องหรือเปล่า
อืม เฮ้ยหรือว่าแกเชื่อมโยงใช้ได้ ไปหาสั่งน้ำสั่งกาแฟกินกันก่อนดีกว่าครับ
โอเคครับ
ง่วงมาก
เหมือนเขาจะมีให้ขี่ช้างด้วยเนาะเอาจริงๆก็อยากขี่แต่ก็กลัวอยู่อะ
ในส่วนของคนไทยนะคะ ก็คือไม่ต้องเสียค่าเข้าแต่ว่าต้อง
โดนบังคับบริจาค
เออ แต่ว่า
ค่าอาหารและยาให้ช้าง
อืม ก็คือก็เหมือนเสียอยู่ดีแต่มันก็คือตามกำลังศรัทธานะคะ ว่าจะใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ
ก็ดีนะต่างชาติไม่รู้เสียเท่าไหร่เหมือนกันนะไม่ได้ดูราคาไว้ให้
ก็คือก่อนที่จะเข้าไปในตัวคาเฟ่นะคะ มันก็จะเป็นแบบ mini zoo ประมาณนี้ เช่นแบบว่ามีสัตว์หลากหลายชนิดเลยเดี๋ยวจะ insert ให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้าง
อืมแล้วเราไม่ไปสั่งน้ำก่อนสักทีแล้วนี่
คือมันต้องเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะก่อนจะถึงคาเฟ่
นะ คาเฟ่เดินไปทางโน้น จบ นัดถ่ายกับช้างไหม นุ่มไหมนุ่มไหม
นุ่ม เฮ้ยมันดื๋ออ่ะ
งูตัวนี้มีพิษไหมครับ
ไม่มีเป็นงูเหลือม
เดี๋ยวเราพาไปดูกันครับว่ามองช้างคาเฟ่นั้นมีสัตว์อะไรบ้าง
ผ่านมา สามสิบ นาทีนะคะ เรายังไม่เจอคาเฟ่เลยคือเหมือนมันให้เดินชมสวนสัตว์ไปก่อนนะทุกคน แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากจะถ่ายรูปกับสัตว์นะเพราะเขาจะไม่บอกนะคะ ว่าเขาจะเก็บตังค์เพราะฉะนั้นก็
อืมเขาให้ตาเขาบอกว่าเหมือนเป็นค่าอาหารของน้องๆเช่นช้างนี้
อืม ก็แต่ถ้าถ่ายกับงูก็จะหนึ่งร้อยบาทซึ่งเขาก็จะไม่บอกก่อนนะทุกคน
อืม
พอเราถ่ายเสร็จเขาก็จะค่อยเก็บ เพราะฉะนั้นก็
ดังนั้นก็ระวังถามเขาก่อนครับว่ามันเสียเงินไหม
เออ มีช้างในน้ำด้วย
ช้างเดินเล่นในน้ำเหรอ
ได้ดูดิดูดิ
โอ้ยโอ้ เราก็เดินมาถึงคาเฟ่สักที ยิ้มหน่อยพี่
ได้น้ำมาแล้วนะคะ ทุกคนคือจะบอกว่าน้ำที่เนี่ยน่ารักมากแบบว่ามันให้แบบเป็นแบบตัวสารอย่างนี้มา
ตอนนี้เรากำลังรอดูโชว์ช้างกัน
อืม
อยู่ๆก็จะดูโชว์ช้าง
What I want you got, and it might be hard to handle. Like a flame that burns a candle. The candle feeds the flame. Oh yeah, what I got a full stock of thoughts and dreams will scatter when you pull them all together. And how I can't explain. Oh yeah.
ก็ดูโชว์ถ่ายรูปกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็โดนกันไปคนละร้อยเนี่ย
ก็เมื่อกี้ถ่ายกันไปประมาณสี่ห้าคนนะทุกคนก็ประมาณสี่ห้าร้อยเนี่ย
อืมก็จะโดนจูงมือไปเลยถ้าใครจะไปก็ถามเขาหน่อยนะครับว่าต้องเสียเงินหรือเปล่า
อืมก็คือเอาจริงๆไม่มีเงินสดเขาก็มีบริการโอนด้วยนะทุกคนมันก็เลยค่อนข้างแบบ เอ๊
แล้วจะถ่ายรูปจะทำอะไรก็ลองถามเขาก่อนนะเพราะเราจะให้เราถ่ายก่อนแล้วต้องจ่ายทีหลัง
เดี๋ยวเราจะไปกันที่ The Glass House นะคะ เป็นคาเฟ่ริมทะเลเลย
อืมไปเราไปเห็นทะเลพัทยากันบ้าง
ใช่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังเดินไปที่รถนะทุกคน ก็คือที่มองช้างคาเฟ่อะอากาศมันค่อนข้างร้อนนะแม้กระทั่งในคาเฟ่ที่เปิดแอร์
อืม
ก็ร้อนอยู่ดีแล้วก็เหมือนแบบจ่ายแค่ค่าน้ำแล้วมันก็ไม่จบ ถ้าเกิดว่าใครจะมาดูช้างมันก็ดีแต่ว่า
แต่ก็ถ้าอยากมาขี่ช้างก็ก็น่าสนุกดีนะ
ก็อีกอย่างหนึ่งที่คาเฟ่นี้นะคะ ก็คือเขามี เอ ที วี ตรงเนี้ย ให้ขี่ด้วยนะเผื่อแบบใครอยากไปขี่เล่นเนาะ
A few moments later.
มาถึงกันแล้วค่ะทุกคนคือคาเฟ่เนี้ยดีมากก็คืออยู่ที่ลานจอดรถแล้วก็มีแบบพี่รปภ
อืมบริการเอาร่มมาให้ด้วยให้ยืม
เอาร่มมาให้ยืมด้วยนะคะ นี่แล้วก็แบบตรงทางระหว่างเดินไปอะสวยมากทุกคน ถ้าเกิดว่าใคร plan ดีๆนะแบบที่ไม่ได้เหมือนเราอะก็คือจริงๆอะมันจะมีคาเฟ่สวยๆอันนึงที่ชื่อว่า Cave Cafe ก็คือตอนแรกก็อยากมาเหมือนกัน แล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันอยู่ติดกัน
อืม
ถ้าเกิดว่าใครจะมาก็เตรียมมาสักสองชุดอะเนี่ยพี่เฟิร์สเปลี่ยนแล้วชุดหนึ่ง
เอ้าเดี๋ยวเราจะได้เห็นหาดทะเลพัทยาบ้างสักทีครับผมไม่แน่ใจว่าหาดจอมเทียนหรือเปล่า
สวยมากทุกคนคาเฟ่นี้สวยมากคือตอนแรกอะลังเลระหว่าง Cave กับนี้ใช่ไหมสรุปคืออันเนี้ยสวยกว่า Cave มาก ถ้าเกิดว่าใครลังเลระหว่าง The Glass House กับ Cave นะคะ มา Cave เอ้ยเอ้ย
นะ มาเลยการเท้า
มา The Glass House สวยกว่าเยอะ
เดี๋ยวเราก็ไปถ่ายรูปก่อนนะสั่งน้ำเสร็จแล้ว อืมถ่ายคอนเทนต์จนเหงื่อแตกเหงื่อแตน
จริงๆอ่ะเราจะต้องไปทะเลอีกอันหนึ่งอ่ะตอนสี่โมงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยสี่โมงสิบห้าเราก็ยังไม่ได้ออกกันเลยก็เราอะมาคาเฟ่นี้ตอนที่แดดมันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ จริงๆอ่ะคาเฟ่นี้ด้วยความที่มันเป็นไม้อ่ะถ้าถ่ายกับแสงแดดอะมันจะสวยมากแต่ว่าแดดหมด
แต่ตอนนี้ก็สวยมากอยู่นะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะไปแก้มือกันที่อีกทะเลนึงนะคะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนชุดกันกัน เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
คราวนี้นะครับเราพามาที่หาดลับอมัดบีชหรือเอมัดบีช อะไรสักอย่างหาดลับตรงซอยนาเกลือสิบแปดครับ
ใช่เหรอโอเค มันรับไหม
คนเยอะเหมือนกันนะ
ไม่น่าจะเรียกว่ารับแล้วปะ
นี่นะครับหาด นี่นะครับหาดลับซอยนาเกลือสิบแปด
หาดลับที่ไม่ลับ
เดี๋ยวเราให้ดูครับว่า
คนเยอะมาก
มันลับไหม
โอ้ my god
อันนี้ฟังอีกฟังอีกฟัง มันลับไหม ลับไหม
<laughs> ไม่รับ อ๋อ
อ๋อ อ๋อเดินไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะลับครับทุกคน
อ๋อ
ตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะเดินไปตรงโขดหินสุดนู้นเพื่อหวังว่ามันจะรับ
ดูทรงแล้วจะไม่รับเลย
คือ หวังว่าโขดหินตรงนู้นมันจะไม่ค่อยมีคนเนาะแต่ว่าตรงเนี้ยคนแบบมหาศาลมากๆเลยอะเออมันก็คือทะเลพัทยานั่นแหละถ้าเกิดใครจะมาพัทยานะคะ แนะนำว่าให้มี one day trip อะที่ไปสัตหีบหน่อยเพราะว่าตรงสัตหีบอะน้ำใสมากแล้วคือแบบว่าชาวต่างชาติอะไม่ค่อยรู้จักก็เลยแบบคนไม่เยอะเลยแบบไม่เลย
อืม ตรงนี้มันก็จะเป็น feel เหมือนพัทยาจริงๆก็จะคนเยอะหน่อยแต่มันก็สวยอยู่นะ ดูพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้
โอเคครับเดี๋ยวเรานะคะจะเดินไปตรงโขดหินตรงนู้นสุดนู่นเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูอีกรอบนึง
นั่งงงงริมทะเลใครจะเทก็ไม่ต้องสนใจนั่งงงงริมทะเลตัวจะเซก็ไม่ต้องสนใครใจที่พังแม้ยังไม่ดีวันนี้ให้คลื่นมันคอยบอกใจที่พังและมีน้ำตาวันนี้ให้ลมทะเลพัดพาไป เท้าอยู่ในทราย มีแค่ฉันคลื่นลมและชาย
บอกเลยครับว่าใครมองหามุมดูพระอาทิตย์ตกดินมาตรงหาดลับซอยนาเกลือสิบแปดได้สวยมาก
นี่ถ่ายรูปเปิดแฟลชตอนที่พระอาทิตย์ตกกำลังจะตกดินนะคะ
เดี๋ยวเราจะนั่งโง่ๆรอพระอาทิตย์ตกดินกันดีกว่า
สวยมากทุกคนนะจริงๆถึงมันจะเป็นหาดลับที่ไม่ลับแต่ว่าวิวมันดีมาก
จริงๆมันก็น่าจะคนน้อยกว่ามุมอื่นในพัทยานะมันก็เลยยังเรียกว่าหาดลับ
แล้วก็โขดหินที่เนี่ยสวยมากแล้วมันก็ไม่แหลมด้วยนะขึ้นแบบมาถ่ายรูปบนโขดหินได้สบายๆเลย
ที่สำคัญมันมีหลายโขดด้วยครับโขดไหนแบบมันมีคนอยู่แล้วก็เดินหาโขดอื่นได้
ก็แพลนเย็นนี้นะก็คืออยากว่ายน้ำที่วิลล่ามาก
เรายังไม่ได้เล่นไอ้เป็ดน้อยตัวนั้นเลยก็ปิ้งบาร์บีคิวกินกัน เดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอพระอาทิตย์ตกดินให้ดูนะ
If I were a rich man with a million or two,
I'd live in a penthouse in a room.
ฟ้ามืดได้ที่แล้ว
ก็คือพวกพี่ๆนะคะจอดรถไว้ในซอยแต่ว่าเราอะไปจอดที่ท็อปก็เลยเดินไกลกว่าชาวบ้านเขา
เดี๋ยวเราจะไปกินบาร์บีคิวปิ้งย่างกันที่พูลวิลล่าของเราแล้ว
อืม
You make every day feel like it's Christmas. Never wanna stop.
เราก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วครับนี่คือเราทุกคนที่กำลังทำครัวของเราส่วนเราทำกับข้าวไม่เป็นยืนดูครับ
What I want you got, and it might be hard to handle. Like a flame that burns a candle. The candle feeds the flame. Oh yeah, what I got a full stock of thoughts.
ไปบาร์บีคิวกันนะครับ
ตอนนี้นะครับเป็นเวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านาที
ทำประหนึ่งว่าหกโมงเย็น
สี่ทุ่มสี่สิบห้าเพิ่งเสียบไม้บาร์บีคิวเสร็จ แล้วเราจะได้กินกันกี่โมง
นี่เรายังขาดโปรแกรมว่ายน้ำเลยนะ
ใช่เดี๋ยวเรามีว่ายน้ำตรงนี้ด้วย ชิลจริงๆ
เอาขึ้นสักไม้หนึ่งยังบาร์บีคิว
ยังเพิ่งลงไปแป๊บเดียวเองก่อนมึงจะออกแป๊บเดียวจะสุกไวนะมึงดูดิ
มันดูสุกเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะซอสเดี๋ยวพอกินบาร์บีคิวปุ๊บไม่ได้ยินกันแล้วนะ
อ๋อ เดี๋ยวตอนเล่นน้ำต้องตะโกนคุยกันอะ
ดับกูดับ ไม่ได้ไม่ได้ยินแล้ว เรียกเท่าไหร่ก็ไม่หันซูมคนเดียวที่รอด
ห้าทุ่มครึ่งผ่านไปครับยังไม่ได้ลงน้ำและยังไม่ได้กิน
เพื่อนข้างบ้านเขาเงียบไปหมดแล้วเขาคงนอนกันแล้วมั้ง
เขาคงกินตั้งแต่หกโมงอะ แต่อร่อยจริง
เอออร่อยมากเลยอ่ะแบบเค็มแต่ดีอ่ะ
เดี๋ยวเราอินเสิร์ตหน้าทุกคนตอนกินให้ดูครับว่าอร่อยขนาดไหน อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยไหม อร่อยมากี่ปีแล้ว
เยี่ยม
อือหือ
อร่อยมากอันนี้เรื่องจริง
อุ้ย ปะโจรอดูอยู่ อืมอร่อย
ทำไมไม่ทำขายว่าอร่อยขนาดนี้ บาร์บีคิวยั่วๆจ้า อืม
อืม
อร่อย
เอากดเลย อ่ะ
หนึ่งสองสาม Happy birthday to you
อ่ะตอนนี้นะคะเราก็มาเล่นเกมงมหาเหรียญกัน ซึ่งกติกาของเราก็มีอยู่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโยนเหรียญไป มีทั้งหมดสี่เหรียญก็คือว่าจะให้ซูมเป็นคนโยน แล้วก็ให้ผู้เข้าแข่งขันงมหาเหรียญหกคน แล้วก็จะมีผู้แพ้ทั้งหมดสองคน ซึ่งคนแพ้เนี่ยก็ต้องกินโซจูหนึ่งช็อตอ่ะมาเริ่มหนึ่ง สองสาม
เจอแล้วเหรอ
ตอนนี้ทุกคนก็คือแบบขมักเขม้นในการหาเหรียญมาก อ่ะ อ่ะ เหลืออีกสองดูเหรียญหน่อย นี่ เจอละจ้า เจอละ นี่เป็นไงล่ะ โอเค โอเค ขอดูหน่อยจ้า เสียง ขอดูหน้าผู้ชนะ โอ้โห ผู้โชคร้าย
จากหนาวๆคราวนี้นี่ร้อนแล้ว
อืม
เดี๋ยวนะ
เรียบร้อย
หรือกูแกล้งแพ้เพื่อกินวะเนี่ย
เจ้าของช่องของพวกเรา
เอาตอนงมแล้วลงไปนานเลย
พาย้อนไปดูรอบซ้อมก่อน
นะเดี๋ยวโยนเหรียญนะหันหน้าไปนะ
เสียงไม่เหมือนมักกันถ่ายยกจริงว่ะ
ผมว่าพี่โยนไปนานแล้ว
เกิดเหตุแกล้งหลอกว่าโยนเหรียญ
เอาเริ่มมา
ใครเป็นคนคิดเกมนี้ขึ้นมาวะ
โอ้ยมันนัวตรงนี้เยอะเลยนะ เฮ้ยทำไมมันยากขึ้นไปเออไม่มีโยนเหรียญอะไรอ่ะ
โยน
จริงไม่ได้โยนจริงปะเนี่ยเออ
โดนกี่เหรียญนะ
สี่เหรียญไม่ใช่เหี้ยโยนลงน้ำเหรอ มันไม่ใช่มันเนี่ยคุณอยากโยนอะไรเลย
เฮ้ยเกมเกมนี้เราโดนเลยนะ
พี่รู้ไหมพี่ว่าเกมนี้โดนอะไร โดนผมหลอกผมยังไม่ได้โยน
ยังไม่เหรียญเดียว
มึงแล้วกูเดินเหมือนเป็ดอ่ะเพื่อเหยียบหมา
ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ได้จบตอนนี้เจอกัน
ถ้าขาเปลี่ยนมึงจะเป็นอะไรบ้างนะ
Good morning เช้าวันที่สามค่ะ
วันนี้เร่งรีบหน่อยครับ เพราะเราต้องรีบออกมาชาร์จรถ แล้วเขาให้เราเช็คเอาท์บ้านตอน สิบเอ็ดโมง วันนี้นะเราก็ชาร์จไป สามร้อย ก็ขึ้นมา ตอนนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมุ่งหน้าไปกันที่ร้านอาหารชื่อครัวคุณน้องหรือ something
ใช่ไหม พี่เอกบอกว่าครัวคุณน้อง มาถึงร้านแรกกันแล้วครับครัวเจ๊น้อง
คือเรามาเที่ยวพัทยาหน้าร้อนนะคะ แต่ว่าฝนตกมาสองวันแล้วคืองงมากว่าเพราะอะไร
ตกจนมาสุดท้ายแล้วมากันสามวัน ตกทั้งสามวันเลย
โอ้แล้วนี่มันคือหน้าร้อนอ่ะไม่ได้ไหม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกัน เดี๋ยวเราไปแพนให้ดูครับว่าเราสั่งอะไรมากินกันบ้าง อร่อยจนปากดำให้กี่คะแนน เจ็ดเต็มสิบ และเรานะครับก็มาถึงหาดพัทยากันในวันสุดท้ายจนได้
เมื่อกี้เราไปแวะคาเฟ่อะไรเนาะเออ
Sunset Coffee
เป็นคาเฟ่ค่ะอยู่ตรงข้ามหาดพอดี
อืมใช่ซื้อกาแฟเสร็จก็เดินข้ามมาทะเลได้เลยหาดตรงนี้มันค่อนข้างจะโล่งอยู่หรือมันเที่ยงอยู่นะ
เออว่ามันร้อนมากๆนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะแบบมานั่งคาเฟ่ดูริมหาดอ่ะแนะนำให้มาตอนเย็น
เลยน้อย มีตรงหาดพัทยาเหมือนมันแบ่งสองฝั่งเลยเว้ยฝั่งของฝรั่งกับฝั่งของคนไทย ถ้าฝั่งของฝรั่งก็คือตรงตรงนี้แหละคนก็จะน้อยกว่ามันก็จะสะอาดกว่า ก็จะโล่งๆสวยๆจริง
อืม เพิ่งรู้ว่าเนี่ย แลดูมีความรู้
คนพัทยา อยู่หาดพัทยามาได้พอประมาณแล้วแล้วเราก็กำลังจะเดินทางกลับกันแล้วนะครับเราจะไปปิดท้ายอีกคาเฟ่หนึ่งใช่ไหม
ก็คือที่คาเฟ่ฮารุดัตนะคะ
มันอยู่ทางกลับกรุงเทพพอดีครับ
ก็ห่างจากที่ประมาณห้าสิบนาทีแล้วล่าสุดตอนนี้ผมเหนียวแล้วเนี่ยเรามาทะเลกันก่อนมาดูสภาพนะ
One hour later.
มาถึงคาเฟ่กันแล้วค่ะ
คาเฟ่นี้อยู่ระหว่างทางกลับกรุงเทพเลยครับอยู่ใกล้ๆมอเตอร์เวย์
ก็สวยสวยดีนะดีไซน์สวยดี
มันใหญ่แล้วก็มุมถ่ายรูปมันเยอะเดี๋ยวเราก็เข้าไปสั่งอะไรกินกันก่อนดีกว่านะ
เฮ้ยแสงสวยด้วยนะเนี่ยดูดิ
แล้วเดี๋ยวไปถ่ายรูป อืมตอนเย็นพอดีไง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไปสั่งน้ำก่อนแล้วค่อยไปหาออกมาถ่ายรูป
สองพันเดินเข้าร้านหน่อยครับ เดินเข้าร้านไอ้ฉัด เดินเข้าร้าน
Just kiss me before you miss me. Said someday I'm gonna be a really big star. Uh-uh. Taste the moment before it's done. Before you go and break my heart. You should know I'ma be a really big star. Ooh, then it was over. I knew it just like that. Cause she stopped texting back. I cried, but it's cool. She didn't come over.
บอกเลยว่าคาเฟ่ที่นี่นะมุมถ่ายรูปเยอะมาก
อยากจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่ารูปที่ถ่ายมาเป็นไงบ้าง
ปัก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 อุ้ยสวยมากที่นี่
내 발걸음이 또 널 맞춰가네. 자꾸 자꾸 자꾸만 익숙해져가는 걸. 네 오른편에서 걸어가는 게 나 어느새 좀 자연스러워. 네가 자꾸 생각이 나 연락할 때마다 알게 모르게 나도 모르게 자꾸 미소가 막 지어져. 한두 번이 아냐 너도 나와 같을까.
ฝากกดไลค์ และฝากกด subscribe ให้ห้องแฟนชิปด้วยนะคะ
ให้ช่อง FANSHIP ด้วยนะ
บ๊ายบาย